ขายให้มากเรา
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ
ขายแพงเขาก็ไม่ซื้อ ไม่
รายการไร้สาระ
ขายถูกเขาก็ของเดี๋ยวว่าของไม่ดี
รายการแบบ
ให้แม่งไปเลยฟรีๆรู้เรื่องเป็นไงอ่ะ
จะพาคุณมาชมพระเครื่องแบบ
ตีตัวละ1,500 จบ
ขี้โม้ขี้โม้นะครับ
ฮะ เท่าไหน
เขี่ยกองไปแล้วก็โม้ไปครับ วันนี้นะฮะวันนี้เราก็ มาชม พระสมเด็จสวยๆนะอีกสักหนึ่งองค์ นะฮะ อันนี้เป็นพระสมเด็จ สาวหลงนะฮะเขาเรียกว่า พระสมเด็จสาวหลงนะวัดเพตาสุขารม นะฮะจังหวัด <laughs> ระยองไหมถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็วัดเพตาสุขารมนะฮะ ก็จัดสร้างพระเครื่องนะฮะวัดเพตาเนี่ยก็จัดสร้างประมาณปี 2507 โดยประมาณนะฮะแล้วก็สร้างต่อๆกันมาเรื่อยๆนะฮะ ก็สมเด็จสาวหลงก็ มีการจัดเตรียมกันตั้งแต่ปี 2507 นะฮะแล้วก็ เริ่ม ทำนะฮะกดพิมพ์โดยหลวงพ่อโต นะ ที่ท่านจะอะไรนะสร้างนะฮะ ก็สร้างปลูกเสกนะฮะ ท่านก็ได้นิมนต์พระเกจิในละแวกนั้นนะฮะมาร่วมปลูกเสกด้วยนะฮะ ส่วนผสมก็มีหลายๆอย่างว่ากันว่าที่เรียกว่าสมเด็จ สาวหลงเนี่ยเพราะว่าเขาบอก ปากทางเข้าวัดมีแต่ ว่านสาวหลงนะ ท่านก็เลยเอาว่านสาวหลงเนี่ยมาผสม ในส่วนผสมของในพระ รุ่นนี้ด้วย นะฮะก็ จะ เป็นพระที่มีผงหลักก็คือผงของ สมเด็จโตนะฮะผงที่ชาววังมอบให้ท่าน ในพระราชวังนะฮะก็เรียกว่าผงชาววังแล้วก็ ผงของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะฮะ ในการ มาผสมในพระรุ่นนี้นะฮะมวลสารเด่นๆนะฮะ แล้วก็ท่านก็ได้นิมนต์ เกจิละแวกนั้นนะฮะหนึ่งในนั้นที่ท่านนิมนต์มาก็คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะฮะ ก็ ร่วมปลุกเสกนะฮะแล้วก็แจกจ่ายให้ ลูกศิษย์ลูกหาทั่วไปนะฮะ ลูกศิษย์ลูกหาที่นำไป ขึ้นคอนะฮะ ก็มีประสบการณ์นะฮะโดยเฉพาะ เรื่องของเมตตาค้าขายนะฮะ โชคลาภมหาเสน่ห์นะฮะ เด่นในทางเมตตามหานิยมมากนะฮะก็เลย เขาเรียกอะไรนะ ก็เลยได้รับสมญานามตามชื่อนะฮะคือว่าสมเด็จสาวหลง <laughs> เขาจะเรียกว่าสมเด็จสาวหลงพิมพ์ ตรงนี้พิมพ์ข้างจุด พิมพ์ข้างจุดคือยังไง พิมพ์ข้างจุดก็จะมีเนี่ยข้างๆเศียรพระเนี่ยก็จะมีจุดไข่ปลานะฮะ2จุดอยู่ข้างเศียรนะฮะ จุดไข่ปลา2จุดอยู่ ข้างเศียรเขาเรียกว่า พิมพ์ข้างจุด <laughs> ข้างหลังก็จะเป็นยัน เขาเรียกอะไรนะ ยันมหาละรวยไหมรอเรือ2อันผมก็ไม่เก่งยันเนาะแต่ว่าเป็นรอเรือคู่นั่นแหละ ข้างหลังนะปั๊มไว้นะฮะเป็นยันด้านหลังนะฮะนะฮะ นะฮะนะฮะรอเรือคู่กันเลย เรียกอะไรไม่ถนัดเท่าไหร่นะฮะประมาณนี้นะเนื้อหาก็ประมาณนี้นะฮะ พุทธคุณก็เด่นทางเมตตามหานิยมซะเป็นหลักนะฮะ โชคลาภ ค้าขายนะฮะมหานิยมติดต่อเจรจาค้าขายอะไรประมาณนั้นนะฮะ ส่วนราคานี่ก็ไม่รู้ว่าสายตรงหรือในพื้นที่เขาเช่าหาบูชากันยังไงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้ ทำการซื้อขายเป็นหลักมีแต่ซื้อ ไม่ได้ขาย <laughs> มีแต่ ซื้อนะฮะเขี่ยกองเจอก็เช่ามานะฮะ ก็ราคาที่เช่ามาก็หลักร้อยนะฮะร้อยร้อย200นะฮะเห็นเนื้อสวยๆแปลกๆดีก็เก็บมาในสไตล์การคนชอบพระแหละฮะบางทีมันก็ไม่ได้มีเหตุผลว่าเราต้องรู้จักพระอะไรแล้วเราค่อยชอบ แล้วค่อยเช่าก็บางทีก็ไม่รู้จักแต่ชอบก็เช่าอะไรประมาณนั้นโดนเก๊ก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่า ในการเช่าพระมันโดนแน่ๆเรื่องของการโดนเก๊การได้พระที่ไม่มีในสารระบบมาอะไรอย่างเงี้ย เช่ามาหาวัดเองอะไรเงี้ยตอนที่ไปเช่าว่า สมเด็จที่ไหนครับพี่พระที่ไหนครับพี่เขาบอกเขาไม่รู้เอาไปหาวัดเอง มาวัดใจเองมาวัดเองก็เป็นปกตินะฮะเพราะว่าเราเช่าพระในราคาไม่สูงนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะใครที่ ชอบใน เขาเรียกพระ ที่ เด่นนะฮะที่เด่นในเรื่องของพุทธคุณเรื่อง โภคทรัพย์เมตตา นะฮะเจรจาค้าขายนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ นำมาให้ชมแล้วก็แนะนำ เล่าสู่กันฟังในเรื่องของ รายการไร้สาระ <laughs> นะครับ ก็ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะฮะ เพื่อความละเอียดชัดเจนในการเลือก เช่าบูชานะฮะกันอีก นะฮะสำหรับผู้ที่ จะทำการเช่าหานะฮะ ก็อย่างที่เซียนหรือคนที่เช่าพระเขาก็พูดมารุ่นต่อรุ่น หลายปี หลายรุ่น นะกับประโยคที่ว่า ให้ใช้ตาดูนะฮะ ให้ใช้ตาดูอย่าใช้หูฟังนะฮะอย่าฟังแค่ว่าเขาเล่าว่านะ <laughs> ก็ว่าอย่างนั้นนะฮะก็ให้ใช้ตาดูนะฮะ อย่าฟังเขาเล่านิทานนะฮะก็ลองศึกษาข้อมูลละเอียดก่อน จะทำการเช่านะฮะเงินเราแท้พระเราก็ต้องแท้ถึงเงินเราแท้แต่เราก็อาจจะเจอพระเก๊ <laughs> ส่วนมากก็เจอพระเก๊แหละครับ <laughs> นะครับก็ แท้บ้างเก๊บ้างก็ธรรมดาแล้วฮะวีรบุรุษย่อมมีบาดแผลนะฮะ ก็ แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นแรงใจเล็กๆน้อยๆในการไปเขี่ยกองประคองชีพแล้วก็นำพระมา ขี้โม้ ให้สู่ท่านผู้ชมผู้ฟังนะได้ฟังได้ชมกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดี ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ